สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านบางกำนะครับบ้านบางกำเดี๋ยวเราจะมาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับว่าวัวเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์ยังไงบ้างครับสวัสดีครับบ้านสองคนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับ บ้านสองคนเชิญได้เชิญนำตัวให้สมาชิกผมรู้จักหนะครับ
ผมลี่ครับ
เบาลี่นะครับเชิญเลยครับ
จะเป็นครับ
ครับผมวัวตัวนี้มาจากขายไหนครับนี่
ขายกบกับไปครับ
ครับ ขายของผู้ใหญ่ถนอมบ้านวัดขนุนนะครับครับผมวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อแดงงามเพชรกาครับ
หรือว่าแดงน้อยนะครับแดงน้อยอายุกี่ปีแล้วครับพี่
10
ประมาณ7 ปี
อายุ7 ปีนะครับอายุ7 ปีนะครับตัวนี้นะครับเป็นทายาทตัวไหนพี่พอบอกได้ไหมครับ
ทายาทเป็ดอีก
ทายาทเป็ด
ทายาทแดงเป็ดเองนะครับครับผมผ่านการชนมากี่ครั้งครับตัวนี้
ขึ้นมา7 ครั้งครับ
7 ครั้งครับครั้งล่าสุดชนะที่ไหนครับพี่
ไป
แพ้สิงหนครมานะครับแพ้ไม่มานะครั้งนี้ก็คือให้โอกาสน้องเขาแก้ตัวนะครับครับผมตอนนั้นทางชนก็เป็นยังไงครับพี่
จน
ทางชนเป็นยังไงครับพี่ตอนนั้น
ขวดเลียว
จนเลียวมัดขวดโต้
ทางชนเรียนมาขัดข้อคือว่าขบเครื่องเหลืองวิชาในทางการหัวชนนะครับพี่ครับผมครับผม พี่มายุขอนี่แล้วได้กี่วันนั่นแหละพี่
14 วันครับ
14 วันนะการมายุสะดวกสบายไหมครับ
สบายครับ
สบายครับ
สะดวกสบายดีนะครับพี่ตอนน้องติดคูนี้กินยากินน้ำได้ดีไหมครับ
ครับ
กินยากินน้ำได้ดีไม่ต้องป้อนเลยนะครับ
ครับ
ผีพาน้องเดินแล้ววันกิโลได้ครับพี่ประมาณ
4 โล
4 โล
วันละ4 โลนะครับวันละ4 โลตอนน้องติดคูนี้ดนไหม
ดน
ดนนะดนนะพอควานพาเดินก็หลักถอควานมั้งนะครับ <laughs> ยาน้ำนี่ผีห้าเองด้วยเช้ากับผีสมัคร
อะไรกับ
ยาน้ำ
ยากับ
ยากับยาย
ยากับ
ยาวัว
ยาวัว ห้ามัง
ห้ามัง
ซื้อมังห้ามังปนเปกันไปนะครับปนกันไปครับผม ครั้งที่จะถึงเนี้ยร่างกายของน้องวัวนี่มีความสมบูรณ์แค่ไหนครับพี่
ครับ
เต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์เต็มร้อยแล้วครับพี่ พี่มีความมั่นใจแค่ไหนรอบนี้เด็กตัวพี่
เต็มร้อย
เต็ม100%เหมือนกันนะทั้งวัวทั้งคนนี่คือว่าเต็มบอลชนนี่เต็มร้อยแน่นอนนะครับ รอบครั้งนี้เดิมพันเท่าไหร่พี่บอกได้ไหมครับ13 หมื่นก็เมื่อหนอก็204,000นะครับ204,000ก็จัดว่าเป็นครูเอกอีกราคาก็สูงอยู่นะครับยังไงผมให้ผีฝากถึง FC ของเจ้าแดงน้อยได้เลยครับ
ครับ
ความเป็นกำลังใจให้แดงงามเพชรกาด้วย
ครับผมยังไงมาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะครับให้เจ้าแดงน้อยนะครับครั้งนี้นะครับยังไงผมก็ขอให้ แดงงามเพชรกาจหรือเจ้าแดงน้อยนะครับให้ เอาเบี้ยเอาชัยชนะลบขายนะครับขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์นี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ